คิดถึงอ่ะ คิดถึงมานานแล้วค่ะแต่ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะคิดอย่างเดียวแต่ว่าแม่จะไปหาลูกแต่แม่ไปไม่ถูกแล้วก็ไม่มีเงินว่างี้ จะไปไม่ถูกรู้ที่จังหวัดเขาแต่เราไปถามก็ได้แต่เราไม่มีเงินจะไปตามหาค่ะ
สวัสดีครับ มาหาคุณยายสมบัติจ้า สวัสดีครับ คุณยายสมบัติโฮมนครหรือเปล่า โอ้ยเสียงเพราะจังเลย
อย่าง
หนูมาตามหาคนพลัดพรากจากกันจากคุณยาย มีคุณยายคนหนึ่งอายุแปดสิบสองปี เขาอยู่ที่จังหวัดเอ่ออะไรนะ สตูล เขาบอกว่าจะตามหาลูกชาย
ถามหาใครคะ
คนที่ชื่อไก่ประสิทธิ์โฮมนครครับผม
เสียแล้วค่ะแต่ปีสี่หนึ่ง
อยากจะกอดทุกทีว่าให้คิดสมมติที่คิดถึงอ่ะ
เกิดว่าเขาหมดบุญไปแล้วล่ะ
ก็ไม่รู้ทำไงนะแต่ว่าเขาจะไม่หมดมีแต่ว่ายายจะหมดก่อนเขา
เสียแล้วแต่ปีสี่หนึ่ง
เขา เขาเดี๋ยวกันนะเอาโอเคแม่เรามาออกมานั่งคุยกันก่อนได้ไหม
ได้ คนคนที่ให้หานี่คือใคร
โอเค เขาเขาชื่อยายเล็กสุนทรีชาวดีครับผม
ค่ะ
ยายรู้จักเขาเหรอ
ไม่รู้ แต่ว่าเป็นพี่สะใภ้
อ๋อเป็นพี่สะใภ้
ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วพ่อประสิทธิ์นี่ก็เสียแล้วประสิทธิ์ก็เสียแล้ว
เหรอ
จ้ะ
คุณพ่อคำสิงห์ โฮมนครใช่ไหม
ค่ะค่ะ
พ่อโอ้ย คือยังไม่ได้ทันตามหาเลยอ่ะเพิ่ง step แรก step สองเองก็ หมดกันความหวัง ต้องไปบอกคุณยายเขายังไงล่ะทีเนี้ย
โอเค ก็ต้องต้องยอมรับความจริงแหละนะ แล้วก็ต้องต้องค่อยๆพูดอะพี่ว่า
ใช่คุณยายก็แปดสิบสองแล้ว
แล้วคุณยายก็แปดสิบกว่าแล้ว
ไป
โอเค
โอเค
เราไปไหนกันต่อ
กลับ เต้ยพยายาม
จ้ะ
สุดความสามารถแล้วจริงๆ
จ้ะจะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
หลังหลังจากที่เต้ยได้ไปเจอคุณยายสมบัติ
ค่ะ
คำตอบที่เต้ยได้ก็คือ ลูกชายของคุณยายเขาเสียชีวิตแล้วนะ
เสียแล้ว
เสียชีวิตแล้ว
โอ้ ที่จะเห็นลูกสักทีลูกก็มาจากก่อนว่าแม่จะจากก่อนลูกลูกมาจากก่อนแม่ไม่เป็นเพราะอะไร น้อยไก่เสียแล้วนะ
เขาเสียชีวิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับคุณยาย
โอ้ นานแล้วแหละ
อันนี้คือรูปลูกชายนะ
สี่สิบเอ็ด ก็จะเห็นหน้าสักที แม่ไม่ หมดหวัง ก่อนจะตายบอกขอเห็นหน้าสักทีว่างี้